เราเป็นาอยู่แต่เขายอม้าไยคเีวาม่เข้าใจเรื่อรที่เราทแต่ดรข้าใจจะมีใครเข้ามาทำในหัวร้า ที่ทานน้นไหนนานไหนโอยเรียนไ,ได้ยังไลไรอะบอกอะไรยะใหไหวาเพินใจเอิน,นะขอชิญใจเพือเอิน,นะขอเพิ่งไเพิ่นออมามน่อยอ๋อ ja <laughs> ai <laughs>